ซื้อแตงมาลูกใจลูกกินสลัด คุณแม่เอามาตำแซ่บซะนี่ <laughs> ตำพอถ้วยเดียวค่ะไม่เยอะไม่เยอะ เพราะว่าพี่พิมพ์จะกินกับข้าวด้วย แล้วก็มีปลาด้วยจ้า คนเดียวก็ประมาณนี้แหละค่ะตำเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด พอช่วงเย็นพี่พิมพ์จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ วันนี้ไม่ได้ทำงานเยอะทำงานแค่ครึ่งวันเช้าแล้วก็ กลับมาก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็กินข้าวไปแมบๆวันนี้กาแฟหลายแก้วแล้วค่ะ มาแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็ล้างก่อนนะจ้านี่จ้า สวัสดีค่ะ ป้าสุรินทร์เดี๋ยวพี่พิมพ์ดูให้นะ ดูแป๊บนะคะ เอาวิ่งผ่านน้ำเรียบร้อย น้ำมะนาวไอ้ลูกมะนาวก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะหั่น น้ำตาลใส่นิดนึง เอาน้องกุ้งไปวิ่งผ่านน้ำแป๊บหนึ่ง ผ่านน้ำเย็นนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะได้แกะง่ายๆ แค่นี้ล่ะค่ะ เมนู easy easy เดี๋ยวพี่พิมพ์จดก่อนนะจ๊ะ ขอแว่นวิเศษแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ป้าสุรินทร์ in Thailand อ้าวตำท่าแม่ทำกินอยู่เด้อจ้ะอ๋อจ้ะมา ตำแตงตำแตงจ้า อ่ะเดี๋ยวใส่ประแจให้ก่อนค่ะ จะได้ไปตามเพื่อนๆพี่ๆเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวไปอัพช่องไว้ <laughs> ขอไฮไลท์ไว้สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะตำแตงใส่น้องกุ้งนะจ๊ะใส่น้องกุ้ง น้องกุ้งน่ากินมากเลยตัวบักบิ๊กเลย อันนี้ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเอาแค่เอาเปลือกออกก็ใส่ ในตำแตงได้แล้วจ้า ในนี้ก็จะมีพริกแห้งแล้วก็ กระเทียมแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะตำเลย เพราะว่าแตงกวาก็ ซอยเรียบร้อยแล้ว กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเอา ลงต่ำอ๋อลงต่ำได้ <laughs> แต่ว่าลงต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ก็จะต้องเอามีดเฉือนหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บนางแข็งมาก นิดเดียวค่ะ ไม่ใส่เยอะ เพราะว่า มะนาวเนี่ยเปรี้ยวมากเลย น้ำมะนาวนี่เปรี้ยว เปรี้ยวสุดๆ มาค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาร้า วันนี้เป็นเมนูผัวเบื่อค่ะ อ้าวน้ำปลาร้าเอาให้จุใจนี่วันปลาร้านะจ๊ะ วันเลยนะจ๊ะวันปลาร้า and sugar แดงรส sugar นะจ๊ะ ก็อยากให้เห็นเนาะอะมาทางนี้ อยากให้เห็นอยู่แต่กล้องอะลืมไปลืมซูมเข้ามาไอ้มันซูมมากไปลืมเอาออกไปไกลๆ ก็เลยนี่เดี๋ยวปิดก่อนค่ะ เอาเป็นบ้านเราก็แมงวันตึมแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ ลืมตำกระเทียม <laughs> ใส่น้ำปลาร้าเฉยเลยเอาเข้าไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ บดน้ำตาลไปด้วย มาเด้อเมนู easy easy อ่ะทีนี้ก็จะใส่ มะนาว เอาให้แซ่บนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใส่กุ้งเข้าไปด้วยก็มะนาวซีกหนึ่ง เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินเปรี้ยวค่ะ มะนาวเนี่ยเปรี้ยวมาก ใส่แค่นิดเดียวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด แล้วก็ใส่ทั้งเปลือกเลยจ้า อย่าชิมก่อนนะ โอเคอยู่นะ รสชาติแจ๋วแล้ว เอาน้ำปลานิดนึง เพราะว่าปลาร้าไม่ค่อยเค็มน้ำปลานิดเดียวนะคะ fish sauce little bit ทีนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ tomato เลยนะจ๊ะ หั่นเลยค่ะมะเขือเทศเนี่ยอร่อยเป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ เรียกว่า มะเขือเทศราชินีนี่